คือพระธรรมเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะว่า มันยากที่จะพูดได้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นนิยามที่ตายตัวมันสามารถเป็นได้หลายอย่างในสิ่งสิ่งเดียวเนี่ยนะ คำสอนในพระไตรปิฎกและอรรถกถาทุกๆสูตรมีจุดมุ่งหมายอันเดียวอยู่แล้วใช่ไหมทุกสูตรมีวิมุตติรสเหมือนกัน ก็เป็นความหลากหลายของสรรพสัตว์ที่จะปฏิบัติแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนั้นก็ได้ แล้วก็มาประทับใจในอรรถกถาบางแห่งที่พูดถึงว่าถ้าลงมหาสมุทรคือจะลงทะเลเนี่ยนะว่างั้นเถอะทะเลนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลไอการที่จะลงไปทะเลเนี่ยจะลงท่าไหนก็ได้ ฉันใดก็ดีผู้ที่อยู่ในพระศาสนานี้ก็เหมือนกันถ้าจะยังถึงพระนิพพานนะนะ จะลงท่าไหนก็ได้ ไอ้คำว่าท่าในที่นี้ก็คือถ้าเป็นคำสอนนะอันนี้พูดถึงนิยามหลักก่อนว่าถ้าเป็นไปตามคำสอน ทุกๆคำสอนทุกๆสูตรถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามแล้วอ่ะมีวิมุตติรสเป็นแก่นสารหมดเลย เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีรสเดียวคือเหมือนกับน้ำทะเลที่มีรสเค็มเพราะฉะนั้นถามว่าหลุดพ้นเนี่ยหลุดพ้นอะไร ถ้าหากว่าหลุดพ้นนะเราจะเอาหลักว่าเออคำสอนของพระองค์เนี่ยสอนให้หลุดพ้นเลยนะสรุปแล้วนะ มีรสเดียวเหมือนน้ำทะเลมีรสเดียวคือรสเค็มธรรมวินัยนี้ก็มีอยู่รสเดียวคือวิมุตติรสวิมุตติโดยศัพท์แปลว่าหลุดพ้นนะนะรสแห่งความหลุดพ้น ทีนี้เราก็มาถามว่าพ้นอะไร ถ้าพูดในยะหนึ่งนะเราศึกษาโดยคุ้นเคยกันมาคือวัตถุวิญญาณอารมณ์เนี่ยนะ ให้พ้นจากวิญญาณหรือให้พ้นจากอารมณ์ ที่บอกว่าธรรมวินัยมีรสเดียวเนี่ยนะ ให้พ้นจากวิญญาณหรือพ้นจากอารมณ์
พ้นจากวิญญาณอย่างเดียวก็
สมมติว่าตามเรื่องมาก็คือหนึ่งใช่ไหมประกอบไปด้วยวัตถุ สอง อารมณ์ แล้วก็วัตถุกับอารมณ์เนี่ยก่อให้เกิด จิตจิตหรือวิญญาณนี่อันเดียวกันนะ คือชีวิตที่เราปฏิบัติเนี่ยวัตถุไม่ต้องไปทำอะไรอันวัตถุในฐานะอารมณ์ก็ได้ ถ้าจะว่าไปแล้ววัตถุก็คืออารมณ์นั่นแหละ ทีนี้ถามว่าคำสอนมีรสเดียวคือวิมุตติรสเนี่ยนะ พ้นอะไร พ้นจากจิต ใครเลิกคิดได้บ้างเอา ถ้าพ้นจากอารมณ์แล้วใครใครไม่รับรู้อารมณ์ได้บ้างแล้วทีนี้ทำยังไง ก็คือ หลุดพ้นในที่นี้หมายถึงว่าพ้นจากราคะพ้นจากโทสะพ้นจากโมหะเพราะว่าไอการหลุดพ้นจากจิตจริงๆอ่ะถ้าไม่จุติจิตของพระอรหันต์ไม่มีใครพ้นจิตหรอกยังไงมันก็ต้องเป็นจิตอ่ะอยู่ดีถึงมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ยังมีจิตอยู่งั้นเถอะ ทีนี้ถ้าเบื้องต้นในการปฏิบัติแล้วก็เพื่อพ้นจากราคะโทสะแล้วก็ โมหะนั่นแหละทีนี้ราคะเนี่ยมันเกิดได้ยังไง ราคะนี่มันเป็นธรรมะที่เกิดร่วมกับจิตใช่ไหมเกิดพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิตมีอารมณ์เดียวกับจิตอาศัยวัตถุเดียวกับจิตเกิดขึ้น ทีนี้ ธรรมชาติของจิตอย่างไรเสียต้องมี อารมณ์ แล้วอารมณ์อะไรอ่ะมันก่อให้เกิดราคะเกิดโทสะแล้วก็เกิดโมหะล่ะ ทีนี้ถามว่าถ้าหากว่าหลุดพ้นเนี่ยจะหลุดพ้นได้ยังไง